สวัสดีค่ะ ส่งงานค่ะ สตาร์ทรถค่ะ สตาร์ทรถจะเป็น Daylight Blue Running นะคะ ไฟหรี่ค่ะ ไฟต่ำค่ะ ไฟสูงค่ะ โปรเจคเตอร์ทุกตัวของทางร้านทำงานเป็น Bi-LED สูงต่ำในตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้ารถนะคะ นี่นะคะ cut off คมๆแสงเข้มๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแสงผ่านฟิล์มค่ะ นี่นะคะ แสงนอกตัวรถและในตัวรถไม่ต่างกันเลยนะคะ คันนี้เป็น Mitsubishi Triton นะคะ ลูกค้าได้เข้ามาอัปเกรดโปรเจคเตอร์ Bi-LED Phoenix Pro Max นะคะ กำลังไฟ 55 วัตต์นะคะ พร้อมด้วยวงแหวน LED Bm Style นะคะ และ Devil Eye ตาฟ้านะคะ นี่นะคะ เป็น Blue Devil นะคะ พร้อมด้วย Daylight ไฟเลี้ยว Running นะคะ เป็นไฟเลี้ยววิ่งค่ะ นี่นะคะ และหลอด LED ตัดหมอกค่ะ ตัดหมอกหน่อยค่ะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะ สนใจงานดีๆเนียนๆติดต่อทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะคะ ติดตั้งชิ้นงานโดยทีมงานช่างหมีค่ะ ขอบคุณค่ะ